สุพรีมฟอร์มแรงตบชนะสาวนครราชสีมาแซงรั้งจ่าฝูง volleyball ไทยลีกแชมป์เก่านักตบลูกยางสาวย่ามนครราชสีมาต้านไม่ไหวพ่ายสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคไป 1-3 เซตส่งสุพรีมเก็บชัยนัดที่ 2 คว้าเพิ่ม 3 แต้มรวมเป็น 6 แต้มขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ส่วนนครราชสีมามี 3 แต้มอยู่อันดับ 2 การแข่งขัน volleyball อาชีพ volleyball ไทยแลนด์ลีกรอบ Final Four หรือรอบ 4 ทีมสุดท้ายประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ยิม 4,000 ที่นั่งสนามกีฬาเทศบาลนครปฐมในประเภททีมหญิงม.ขอนแก่นขอนแก่น star ที่นำโดยแก้วกัญญากมลทลาดาวตบทีมชาติไทยพร้อมด้วยอนงพรพรหมรัตน์หทัยรัตน์จรัตน์โสรยาพรมล่าประภัสสรกองอุดมและที่คำพรช้างเขียวเจอกับแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทราชมงคลบุรี VC ที่นำมาโดยนันพัฒน์มูลจคำสุทัศตาเชื้อวูหลิมนารีรัตน์บุตรเครือกัลยกรลังบุปผาและอัมพรย่าผาผลปรากฏว่าสาวขอนแก่น star เป็นฝ่ายเล่นได้ดีกว่าตบเอาชนะไป 3-0 เซต 25-13 25-17 25-23 ส่งผลให้ม.ขอนแก่นขอนแก่น star ทำผลงานชนะ 1 แพ้ 1 เก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จในรอบ Final Four ส่วนแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรี VC แพ้ 2 นัดในรอบนี้ยังไม่มีแต้มขณะที่ทีมหญิงอีกคู่เป็นการแย่งจ่าฝูงของการแข่งขันระหว่างแชมป์เก่านักตบลูกยางสาวย่าโมนครราชสีมาที่เก็บชัยมาแล้ว 1 นัดนำโดยขุมกำลังหลักอย่างออมสินสศิภาพรจันทวิสูตรสิริมามนกิจกันทิมาเอกปัชชาชิตพรกำลังมากและดาวตบอดีตทีมชาติในตำนานเจ็ดเซียนอรอุมาสิทธิรักษ์เจอกับสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคที่เก็บชัยมา1นัดเช่นกันนำโดยนักตบมือเก่าอดีตบอลเร็วรุ่นเจ็ดเซียนหน่องปลื้มจิตถินขาววริศราศรีทาเลิศกุลภาเปี่ยมพงสารกนกพรแสงทองกัญญารัตน์ขุนเมืองและกติกาแก้วพินผลปรากฏว่าทีมนักตบลูกยางสาวสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคที่เล่นได้ท็อปฟอร์มกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-1 เซต 26-28 25-20 25-21 25-22 เก็บชัยนัดที่ 2 คว้าเพิ่มอีก 3 แต้มรวมเป็น 6 แต้มขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ส่วนสาวนครราชสีมามี 3 แต้มอยู่อันดับ 2